สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยละกันนะครับผม วันนี้ทุกคนอยู่ในช่องของผม Studio Book Minor นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับ Plugin ค่าย Accusonus นะครับผม เมื่อคลิปที่แล้วผม รีวิว Plugin จัดการเสียง Noise ไป สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิว Plugin ที่ช่วยจัดการกับเสียงplosive นะเสียง plosive ก็คือเสียงพวก พอพานเสียงเพอะเสียงลมนะเสียงลมที่มัน กระแทกไมค์แรงๆนะทำให้เกิด แรงกระแทกอ่ะนะเสียงเขาเรียกว่าเสียง plosive นะครับผม ก็จะเป็น plugin ตัวนี้นะครับ Plosive Remover นะครับผม แต่ผมจะลอง ทดสอบด้วยการ แต่ผมจะอัดเสียง ที่มีพวกตัวพอผ่านเยอะๆแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่มาพบกันในวันนี้ เดี๋ยวเรามาฟังนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่มาพบกันในวันนี้ <laughs> ไม่สำเนียงเหมือนมกทายกไงไม่รู้ <laughs> อ่ะ อันนี้ผมปิด Plugin ไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันดูนะครับ อาจจะลอง สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่มาพบกันในวันนี้ เปิดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่มาพบกันในวันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่มาพบกันในวันนี้ เป็นไง มันใช้ได้เลยทีเดียว เสียงกระแทกหายไปเยอะมากนะคุณเดี๋ยวผมลูปไอ้ตรงนี้เลยพอผ่าน ปิดนะเพื่อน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  เปิด เพื่อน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  เสียงกระแทกหายไปเลย นะครับผม สุดยอดเลยทีเดียว นะ ปลั๊กอินจากค่าย Accusonus นะครับผม ที่ช่วยจัดการเรื่อง Plosive Remover นะครับก็จะมี parallel ตรงนี้ว่าอยากได้มากได้น้อย ตรงนี้ก็เป็น volume นะครับ ไม่ใช่สิเป็น output นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น level แล้วก็เขาจะมีให้เลือกว่า ระหว่าง มีโหมดนะให้เลือกระหว่าง normal กับ extreme เดี๋ยวเราลอง extreme กันสักหน่อยสิ อันนี้ normal นะ
เพื่อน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 
อันนี้เรา extreme
เพื่อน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 
มันก็จะเหมือนว่ามันกินเนื้อเสียงไปเยอะอะ extreme อันนี้ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมว่าประมาณ remove กำลังดีแล้วก็ ปรับไม่ต้องสุดหรอก ประมาณนี้
เพื่อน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 
เดี๋ยวเราปิด
เพื่อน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 
จะมีเสียงลมกระแทกไมค์ นี้เปิดนะครับ
เพื่อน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 
smooth ขึ้นเยอะ นะครับผมบอกเลย นะมันโอเคเลยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนลองไป โหลดใช้หรือว่าลองโหลดมาทดลองก่อนก็ได้นะครับผมก็เขาจะให้ใช้ฟรี 14 วัน นะครับผมก็ลองไป เลือกใช้กันดูนะครับกับปลั๊กอินค่ายนี้นะครับ Accusonus นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะ มาทดลอง การ ตัดเสียงพวก สอเสือ de-esser นะครับผมก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วย นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ